คือต้นมะพร้าวที่บ้านผมเนี่ยเขาเขาให้มาทุกงวด
จริงเหรออาจารย์
จริงก็แต่ว่าเขาให้ศูนย์หกห้าแล้วก็ต้องสลับกันไป
โอ้โหศูนย์หกห้านี่ก็ได้ด้วยเหรอ
ครับได้ด้วยครับ
โอ้โห อาจารย์ทำยังไงคะ
ก็ ก็มีต้นต้นมะพร้าวอยู่ที่บ้านตนเองกับที่นาน่ะนะ
จุดธูป ค่ะ
ก็มันออกมาก็เป็นงวงออกเป็นเหมือนงวงช้างไง
เหมือนพญานาค
เราก็เห็น เหมือนพญานาคใช่เหมือนพญานาค
อืม
ไอเราบอกเฮ้ยพญานาคเพราะอะไรเฮ้ยมันมีแมงไปเจาะเฮ้ยแมงไปเจาะเองเอ้างั้นเล่นเล่นด้วยอ่ะครูเล่นด้วยไปแมงเจาะไอ้แมงเองมาทำอย่างนี้โอเคไม่เป็นไรมันก็เป็นงวงงวงเพราะแมงมาเจาะ
อ่ะ อ๋อ
แต่เราก็ต้องเล่นเฮ้ยงั้นแมงมาเจาะช่างเฮ้ยครูเอาดอกไม้ธูปเทียนมาให้เองเว้ยอืมแล้วก็ทำท่าจุดธูป จุดท่าจุดธูป
โอ้โหจุดธูป
ธูปเนี่ยมันมีอยู่สองสองสองธูปเรียกว่าธูปอะไรธูปเลขอะนะเอามาสองสองสองชิ้นเลยจุดแล้วมันได้เลขเหมือนกันเลยศูนย์หกห้า
งวดที่แล้วใช่ไหมอาจารย์
ก็ก็มาตลอดเลยห้าห้า
ที่ โอ้โหก็เต็มเต็มสิ
ห้าห้าก็ได้แล้วอืมหกห้าก็ได้แล้วห้าหกก็ได้มาแล้ว
อือฮะ
เนอะศูนย์หกก็มาแล้วงวดเมื่อกี้ก็ มันออกหกศูนย์อะไรหกศูนย์ห้าใช่ไหมเออเราก็ศูนย์หกห้าเออเราก็โต๊ดแล้วเอออะไรจะทุกทุกงวดทุกงวดเพราะฉะนั้นว่าเป็นครูถึงรู้เลขไงเออถ้าอยากรู้เลขต้องไปเรียนครู
โอ้โห
<laughs> แต่ไม่ใช่อาจารย์แบบใบหวยใบอะไรนะเช่นเราปลูกต้นไม้เนี่ยปลูกอย่างเดียวปลูกทำไมต้นไม้ไม่ได้อะไรต้นยางนาได้กินอะไรแต่ต้นยางนาให้ความร่มรื่นให้เงาให้ความสุขข้างล่างก็ยังเป็นที่พักผ่อนสำคัญที่สุดเราทำเชื้อเห็ดลงความมั่นคงทางอาหารเกิดขึ้นด้วยอิ่มบุญทั้งจิตและใจ
เขาบอกว่าได้ทำได้ทำบุญและได้ทำทาน
ครับ
ทำทานให้สัตว์ได้อาหาร
ได้ได้สารนั่น
คน
คนก็ได้กินได้อยู่ได้กินได้พักอาศัย
คนก็ได้กินอีก สุดยอดเนาะอาจารย์เนาะ
สัตว์ก็ได้มามดแดงก็ได้อยู่นกก็ได้อาศัย
โอ้โหธรรมชาติ
ครับ
อุดมสมบูรณ์
คนงดงามสัตว์ก็งดงามอืมเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้โห วันนี้อาจารย์ดีใจมากภูมิใจ
ครับมีความสุขมากเลยเพราะว่า อ่าแดดก็ก็ไม่งอแงเอาครูไง
ใช่ใช่
ท้องฟ้าไม่งอแงถ้างอแงเอาครูครู
วันนี้ วันนี้อากาศน่ารักมาก
ถ้างอแงครูครูหักคะแนนหมดแต่วันนี้บ่ายสองเขาบอกครูว่าบ่ายสองเขาจะ ตกลงมา
อื
เออถ้าไม่บ่ายสองนะอาจจะถูกหักคะแนนนั่นนี่นั่นคือสิ่งที่งดงามที่สุด
ม เจ้าของโครงการนะคะวันนี้ต้องขอบคุณ
ครับผม
อาจารย์จ่อยนะคะมากๆเลย
ครับผม อย่างนี้นะลูกนะ เดี๋ยวดูวิธีการปลูกมะพร้าวนะครับว่าเนี่ยเอาอันนี้
ที่ทำให้เกิดโครงการนี้ วิธีการปลูกมะพร้าว
ครับผมโอเค อันนี้ลูก
ต้องต้องไม่เหมือนปลูก พืชชนิดอื่นใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่เหมือนพืชชนิดอื่นครับเพราะว่าถ้าเราเอาก้นโด่งเนี่ยเขาจะจะจะโค้งแล้วเขาก็จะไม่ไม่สูงมาก ครับ
ต้องปลูกให้มันเอียงๆแบบนี้ด้วยเหรอ
ครับเอียงแล้วลึกถ้าลึกเนี่ยต้นสูง ถ้าลึกเนี่ยต้นสูง
อ๋อ
ต้องขนาดนี้นะครับเดี๋ยวก็เจ้าหน้าที่เขาจะเอาเอาฝุ่นมาลงแล้วเอาเฟืองมากบ
ถ้าต้นสูงนี่การเก็บ เกี่ยวผลผลิต
ครับ
มันจะยากมาก
ครับอันนี้ก็กล่าวว่าให้มันแทงลงดินแล้ว
อ๋อมันก็จะอันนี้มันจะได้ต้นเตี้ย
ครับต้นเตี้ย
แล้วมันจะดกไหมคะอาจารย์แบบนี้
แล้วก็ ก็ดกครับแล้วก็ระยะเวลามันไม่นาน สามปี นี่ตีเลยสามปี
อันนี้เป็นมะพร้าวอะไรคะ
มะพร้าวอ่าน้ำหอมใบเตย
อ๋อ
หอมใบเตย
นี่เราไม่ต้อง
นะครับ
ดินกลบแค่นี้นะคะ
ครับผมแค่นี้เอง
มะพร้าวก็ต้องการน้ำมากไหมคะอาจารย์
ก็จริงๆมะพร้าวเนี่ยเขาจะปรับตัวได้ว่าน้ำมีเขาก็ได้น้ำไม่มีเขาก็ปรับตัวได้นะครับ
อืม
ตายยาก ยกเว้นแต่ มีสิ่งอื่นไปทำให้เขาต้องต้องตาย แต่เนี่ยยิ่งน้ำมาเนี่ยเอาเกลือมาลงเนี่ยโอ้โหยิ่งสุดยอดเลย
โอ้โหเกลือ
เราสังเกตเห็นเกลือสังเกตมะพร้าวที่ทะเลไหม หอม
อ๋อ
เราไปเที่ยวทะเลเราไม่รู้ของใครหรอกของใครหรือเปล่าไม่รู้ ของใครก็ได้ใครก็หาเก็บกินได้ครูก็มักจะพกมีดไปด้วย
อืม แล้วรสชาติมันอาจารย์
โอ้ยรสชาติทะเลเนี่ย
ที่ทะเลอ่ะ
หอมน้ำเนี่ย
เค็ม
ไม่ถือว่าเค็มกำลังพอดีพองาม กลิ่นหอมมะพร้าวทะเลไม่ว่าจะเป็นพันธุ์อะไรก็แล้วแต่ไม่เชื่อไปเที่ยวทะเลลองดูนะแต่อย่าไปขโมยสวนเขานะ
อืม โอ้โห
อ่าไอ้ตรงนี้มันขึ้นตามชายหาดอ่ะ
โอ้โหไม่ต้องใส่ปุ๋ยเหรอคะอาจารย์นี่ใส่แต่เกลือเหรอคะ
อืม อันนี้ อันนี้เอาไว้ อันนั้นมันเค็มอันนี้ก็ต้องปุ๋ยมันบ้างนะครับต้องปุ๋ยลงปุ๋ยบ้างคือว่าเราทุกอย่างมัน
ว่าต้นนี้ต้อง แก้ไขนิดหน่อย
ทุกอย่างมันมีมีศาสตร์และศิลป์ของมัน นะครับอย่างเช่นการ
อย่างนี้นะคะวิธีการปลูกมะพร้าวที่ถูกต้องมาดูอาจารย์นะคะ
ครับผม อืม ครับผม
อันนี้ไม่ใช่อาจารย์ให้หวยนะอาจารย์ เป็นคุณครูนะ
เป็นคุณครู <laughs> ไม่ใช่อาจารย์ให้หวยนะครับ
เป็นคุณครู แต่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 ได้ข่าวว่าอาจารย์ก็
คือคือ ครับแต่ผมเองเนี่ยนะผมเรื่องเลขเนี่ยผมรู้เยอะจริงๆ นะครับ
อาจารย์สอนคณิตศาสตร์นะ
ครับเพราะผมสอนสอนทุกสอนทุกวิชาพอได้เด็กเรียนมันท่องก่อนกลับโรงเรียนก็คือสองหนึ่งเป็นสองสองสองเป็นสี่เออเวลาแม่เขาถามผู้ปกครองก็ถาม
อ๋อ แล้วแล้วงวดสิบหกนี่จะสอง สองอะไรดีคะ
ก็งวดสิบหกนี้เนี่ยผม ผมฟันธงเลยว่าเลขผมจะมา อืม
เรียกอะไรกัน
เออหลักหลักกิโลจะไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้เลขผมนะไม่สู้ไม่สู้เลขของหลวงพ่อจ่อยนะ
คุณครูจ่อยนะ อือฮึโอ้โห
หลักกิโลเนี่ยยังไม่สู้นี่นะ
อือฮึ
ความสุขมากเลยเพราะว่าเป็นเรื่องบุญล้วนๆเลย อาบุญแล้วก็เห็นพี่เห็นน้องที่ร่วมกัน อ่าผนึกพลังร่วมกัน เป็นภาคีว่าในโลกเราเนี่ยในประเทศเราเนี่ยถ้าทำอะไรแล้วเกิดความรักสามัคคีทุกคนเห็นดีเห็นงามด้วยกันหมดมันจะเป็นพลังเป็นพลังและนำไปสู่ความสุขความสุขก็จะนำไปสู่เรื่องความยั่งยืน สุขอย่างเดียวไม่พอมันต้องเกิดความยั่งยืน
นี่สังเกตนะคะต้นมะพร้าว ถ้าปลูกดีๆก็ก็จะเอียงเอียงซ้ายแบบนี้ เอออย่างนี้
เดี๋ยวก็หาเฟื่องมาโปกเด้อวันนี้เด้ออย่าลืมเด้อ อย่าลืม
ขุดเองปลูกเองเลยนะคะ สุดท้ายค่ะ นี่นะคะเราเป็นคนทำงานนี้สำเร็จลุล่วงนะ จารย์มาปลูกหลุมสุดท้ายแล้วอาจารย์จะได้แบบ
อ๋อเหรอ
เย้
โอเค
สำเร็จแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาต้นนี้ลงมาท่านอยู่ในถุงก่อน ครับโตขึ้นอยากจะทำงานอะไร ประกอบอาชีพอะไรในชีวิต เป็นทหาร เป็นทหารทหารในทหารอ่าในสิบนะไม่ใช่พลนะเป็นนายร้อยเลยนะ เอออ่างั้นครูขอให้เธอเนี่ย อ่าจงประสบผลสำเร็จในชีวิตนะครูอวยพรให้เป็นศักดิ์สิทธิ์นะไม่ตำรวจก็ทหารขอให้เจ้าได้สมหวัง ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปคำครูคำศักดิ์สิทธิ์นะ โอเค มาคุณมาลูก
ขอบคุณครับ
เฮ้ยชื่ออะไรนะ
ขอบคุณคำอวยพรดีๆ
ฟิล์มอ่าฟิล์มขอให้พระเจ้าประสบผลสำเร็จฟิล์มทั้งตำรวจหรือทหารที่เจ้าอยากหวังนะ
จากคุณครู
ถือว่าการได้เป็นตำรวจทหารเนี่ยถือว่าเป็นผู้คนที่รับใช้ชาติอยู่แล้วเสียสละด้วยจิตใจดีอยู่แล้วอ่า
วันนี้เขาก็จิตอาสาอยู่แล้วไงคะอาจารย์
มาจิตอาสาอยู่แล้วมาเออ ถือว่าฟิล์มก็จิตอาสาอยู่แล้วแหละ แต่ข้างล่างก็มีมีความชื้นอยู่
ให้ฟิล์มเป็นเด็กดี แบบนี้ตลอดไปนะครับผม
โอเคนะฟิล์มลองเอาลงสิ ลองเอาลงอ่าปังปึ๊บโอเคตั้งหัวลงนิดนึงเอาก้นขึ้นหน่อยนึงโอเคอ่าดินลงลูกดินลง
โอ้โห
นะ อ่า แล้วก็ดินลงครับโรย ฟิล์มเอ้ยมสองขึ้นมสามได้เลย
อันนี้ โอ้โห
ตรงนี้นะ
ฟิล์มจำไว้นะเนี่ยฟิล์มปลูกต้นนี้นะ
ตรงนั้นไง สิริราชมงคลออก
ต้นสุดท้ายของป่านี้เลยนะคะ อ๋อยังยังยังเหลือต้นเหลือหลุมหนึ่งใช่ไหม
ได้ได้ได้ตรงนั้นก็ได้ เด็กมานั่งล้อมเลยอ่าช่วยกันช่วยกัน
มามาช่วยกันคนละ
ไปกันคนละไม้ละมือ
โอเคพนักงานไปไป สวยอยู่แล้วครับ
เอามาเอามาหันทางนู้น
มามีคนไทยให้
เริญพรสายบุญ SURINTV วันนี้อาจารย์ไม่ได้อยู่วัด แต่น้ำดื่มประจำสำนักสงฆ์โคกสูงไปส่งไปแล้วตอนนี้อาจารย์อยู่ที่เขาโต๊ะ มางานอายุมงคลของอาจารย์สัน อนุโมทนาสาธุด้วย ที่คนเอาน้ำไปไม่เจออาจารย์ แต่ก็จะมียี่ห้อโฆษณาให้อยู่ วันนี้มีงาน ฉลอง พระครูชั้นพิเศษของวัดเขาโต๊ะก็เลยมาร่วมงาน คนที่อนุโม
โมทนาบุญกับช่องสายบุญ SURINTV นะคะ วันนี้วันที่ สิบห้า กรกฎาคม ได้นำน้ำดื่มมาถวายณวัดโคกสูงวนารามนะคะ เพื่อที่จะให้พระอาจารย์นะคะได้ใช้ในงานต่อไป เป็นงานกุศลต่างๆ
ขอขอเจริญพรอนุโมทนากับ ศรัทธาญาติโยมทุกท่านเนอะ วันนี้ที่มาได้ร่วมงานแล้วก็มีคนบริจาคปัจจัยทั้งต่างประเทศก็มีในประเทศก็มีแล้วก็มีบริจาค น้ำสามร้อยแพ็คจาก SURINTV เอฟ ซี SURINTV แล้วก็กาแฟด้วยห้าร้อยแก้วแล้วก็ลงทานทุกทุกคนทุกท่าน หลายสิ่งหลายอันจะมาปลื้มใจและดีใจมากเด้อขออนุโมทนาบุญศรัทธาญาติโยมทุกท่านนะที่บริจาคปัจจัยถวายพระคุณเจ้าหกสิบรูปแล้วก็อาหารก็รวมสมบูรณ์น้ำท่ากาแฟ ทุกอย่างก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านที่บริจาคมาขออนุโมทนาขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ อายุมั่นขวัญยืนได้มรรคผลนิพพานทุกคนทุกท่าน
กราบสักการะแด่พระครูพนมศรีอาจารย์ นะแบงค์สีเทาเก่าๆก็ทำบุญได้แรงมุดอ้าวทหารเสร็จแล้วก็ต้องยืนยงคงอยู่นะครับ ผู้วัดป่าเขาโต๊ะนะครับ ถามว่าต้นพยุงเยอะนะ ต้นพยุงเยอะ ต้องเอาทหารมาคุมนะครับเป็นร่มไทยใบเรื่องร่มโพใบใหญ่ร่มไทร วันนี้มาครบนะครับทั้งครูนักเรียนตำรวจทหารประชาชน คณะสงฆ์ผู้ใหญ่โอ้เนี่ยได้นะครับอย่าลืมใช้บริการไอศครีม อาจารย์สัง จะได้ ร่วมด้วยช่วยกัน นำสู่
ครับ
เรื่องอาจารย์นั้นเป็นพระที่ทำมาจากประเทศอินเดียนะโยมเออ มาจากไกลเลยไม่ธรรมดาหมดแล้วหมดเลยไม่มีนะเออ
หยิบน้ำนะครับหลวงพ่อ
ในจังหวัดสุรินทร์ได้ รับแต่งตั้ง บัญชาจากสมเด็จพระสังฆราช
วันนี้มอบให้กับ มอบให้กับศรีนรงค์นะเป็นเงิน เป็นเงิน แปดพัน บาท แต่ว่าผมมีลำไยอยู่สามลูก ทำมือเลขแปด แปดอ๋อนี่ลำไยอยู่สามลูก
รวมกันเป็นเท่าไหร่
แปดสามสิบสอง
แปดสามสิบสองอ่าแปดแปดบวกสาม
สิบเอ็ด สิบเอ็ด
แปดบวกสามเป็นเท่าไหร่
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดค่ะ
อ่าสิบเอ็ด
คุณสายบุญ SURINTV ครับผม เงินที่ได้จะไปใช้ช่วยเหลือผู้ประสบภัย ผู้ยากไร้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุด ขอบคุณครับ
วันก่อนที่เห็นโพสต์บอก จะหยุดวิ่ง
ครับ
บอกไม่มีน้ำมันแล้ว
ครับ
วันนี้ก็เติมเต็มให้แล้วนะ
ครับ ขอบคุณครับ
เอาไปเติมให้เต็มถังนะคร
ครับผัม
บ
ขอบคุณครับ
อันนี้น้องๆจิตอาสานะคะ
ยี่สิบล้านยี่สิบล้านรวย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 
โยมโยมได้
เฮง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 
อ่าญาติโยม ได้ทุกคนนะ